ความหนักแน่น ธรรมคำสอนจากท่านอาจารย์อัจฉราวดีวงศ์สกล ความหนักแน่นมีความสำคัญยิ่งนักต่อผู้ที่เรียนธรรม เพราะเมื่อตระหนักถึงความสำคัญของการไม่ทำบาป คือการรักษาศีล การจะข้ามสังสารวัฏได้ตลอดรอดฝั่ง ก็ต้องมีจิตใจที่หนักแน่นมาก หนักแน่นทั้งในธรรม ในทางที่ทำให้เปลี่ยนตนเองได้ ความไม่หนักแน่นคือจุดเปราะบาง ธรรมอันใด อริยทรัพย์ใด บารมีใดที่ทำไว้ดีแล้ว ก็จะถูกทำลายลงจากการที่จิตขาดความหนักแน่น เพราะเมื่อประสบวิกฤต แต่หากจิตไม่หนักแน่นมั่นคง ก็จะไม่มีแรงฟันฝ่าวิกฤตใดๆไปได้ พึงเวียนตรวจสอบจิตตนให้ดี ด้วยการมีสติรู้เท่าทันความคิด หากมีการกระทำอันเป็นอกุศล คิดวน วางไม่ได้ หรือหากจิตหยาบกระด้างขึ้นมาเมื่อไหร่ อย่าโทษว่าคนอื่นทำให้เป็น แต่ให้เพ่งโทษจิตตนเองว่า จิตเราต่างหากที่หนาขึ้นด้วยกิเลส เพราะหากกิเลสในใจไม่เติบใหญ่ ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบใจ จิตย่อมวางได้ และเข้าใจธรรมชาติของสถานการณ์ ของเหตุการณ์ ของเหตุและผลที่ผลักดันให้เป็นไป จิตที่ตั้งมั่นดีแล้ว จะมีแต่ความเข้าใจและแก้ไขปัญหาด้วยสติ ทำไมเราจึงให้ความสำคัญกับการภาวนาเป็นอันดับสุดท้ายเสมอ ทั้งทั้งที่การภาวนาสามารถทำให้ช่วยกำหนดชะตาชีวิตตนได้ เพราะเมื่อภาวนาจนกิเลสบางเบา สิ่งที่จะได้มาคือ กำลังของสติ ความคิดที่ชัด การตัดสินใจที่คม เกิดเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต บุญกุศลที่ทำไว้แต่ยังส่งผลไม่ได้ ก็จะส่งผลได้เร็วขึ้น เพราะคลื่นเมฆหมอกอกุศลบางเบาลง ได้ทั้งการเผาบาปและอกุศล ยิ่งภาวนากระแสบาปก็จะยิ่งเบาบางได้ เกิดเป็นกุศลบารมี ที่มาจากถ้อยคำท่านอาจารย์ เรื่องเจ็ดสัปดาห์กับความหนักแน่น
ชาพระจันทร์ยิ้มท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โรครุมเร้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขอแนะนำให้ท่านล้างสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มสิคะ